시작해볼까? 어머.
จ้ะ
มาข่าวแรกกันดีกว่า LoveBeat
ข่าวแรกครับสำหรับ Love Beat ตอนนี้เขามีกิจกรรมเกี่ยวกับวันแม่นะที่จะถึงนี้
โอ้ช่วงนี้ทุกเกมเลยนะฮะ
Mother's Day
ใช่ครับผมก็คือกิจกรรมร่วมแชร์บอกรักแม่รับไอเทมฟรีทุกวัน
ใช่
อื
ครับผมโดย Love Beat เนี่ยขอเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการประกาศให้โลกรู้ไปว่าคุณเนี่ยรักแม่แค่ไหน
ม
อ๋อประกาศให้
ครับ
ครับผมเพียงร่วมแชร์เพื่อบอกรักแม่ทุกวันครับรับไอเทม
โลกรู้
Love Mom ไปฟรีๆเลย
เป็นเสื้อ
ครับ
ใช่ครับเป็นเสื้อเป็นไอเทมเสื้อนะ
อือหือ อืม
ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมโดยสามารถรับได้ทุกวันนะ
ฉันชอบตรงที่ว่ามีตัวละครตัวใหญ่ตัวละครกลางตัวละครเล็กและยังมีตัวละครมินิเลย
ครับ มินิด้วย ก็คือสามารถเลือกได้นะครับผมว่าต้องการเสื้อไซส์ไหนกับตัวละครของคุณ
เอาไว้ตั้งแต่เด็ก
คุณป่าน
S M L XL
คุณดูหน้ามีปัญหานะ
มันเป็น SS นะพี่ ป่านพี่
3S ไงเหมือนเสื้อมหาลัยอะมี
อะไร
3S ไง
เปล่าพี่เก่าผมเห็นพี่เก่า
ดูเป็นเส้นเด็กเลยนะ
นั่งเพลินๆอยู่
โอเคครับพี่ โดยวิธีการร่วมกิจกรรมครับก็คือไปไลค์แฟนเพจของ Love Beat ก็คือ I Love Beat นั่นเอง
ค่ะ อือ
ครับ
แล้วก็
หือ
คลิกร่วมกิจกรรมเพื่อรับไอเทมครับผมกดแชร์รับ
ครับ
serial code แล้วก็นำไป เอา serial code เนี่ยไปใส่ในช่อง
ครับ
Get Item นะครับ
ค่
ครับผม
ครับ
ะ
คนที่นี่เขาขี้ระแวง
ผมแบบเห็นสายตาพี่เขากลัวกลัว
<laughs> ก็นี่แหละยังไงใครอยากได้เสื้อในเกม
นั่งอยู่เฉย
อ่า
ใส่ไปแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วก็มีเสื้อรักแม่สวยๆแบบนี้
ครับ
ครับผม
ก็ไปร่วมกิจกรรมกันนี้แหละนะคะ
แต่อย่าลืมนะฮะถ้าเกิดว่าทำเวลากดแชร์เสร็จปุ๊บถ้าแม่ไม่ได้เล่น Facebook ขึ้นมาอย่าลืม print screen หน้าจอ
ให้แม่เห็นด้วย
แล้วไปโชว์ให้แม่ดูด้วย
ให้แม่ชื่นใจ
ครับ
อ๋อหรือไม่ก็นั่งเล่นแล้วก็แม่แม่มาดูนี่สิ
หน่อย
เออ
ทำไปแบบมาดูเต้นหน่อย
เรียกแม่อย่างนั้นเลยนะ
อ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ
ต้องหยิบคอมมาให้แม่ดูดีกว่าไหม
ก็คอมมันยกไปลำบากก็เรียกแม่มาง่ายกว่าไหม
โอเคครับ
แม่เคลื่อนไหวได้คอมเคลื่อนไหวไม่ได้ เข้าใจว่า
โดยมีเงื่อนไขนิดนึงครับพี่1 ID เนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมได้ 1 ครั้งต่อวันแล้วก็
ดูลำบากลำบาก ครับ
สามารถรับได้ไม่เกิน7ครั้งนะ
อื
ครับผม
แค่นั้นเองครับผม
ม
นะคะอ่ะ
시작해볼까? 어머.